นั้นนะคะ มีกะเพราแมงลัก แล้วก็ใบมะระโหระพานะคะ นี่มันก็จะไล่ลมให้เราเลยค่ะ มา ละ สวัสดีค่ะพบกับช่องสะใภ้เกาหลี by Korea นะคะ ตอนนี้ซอก็อยู่ตรงหน้าเล้าไก่นะ แล้วมันก็จะมีเสียงสัญญาณไล่ไก่ เอ้ยไม่ใช่ <laughs> ไล่นกค่ะ ไล่นกนะคะ ติ๊ด ติ๊ดติ๊ดนะคะ นี่ได้ยินไหมคะ ค่ะก็มีคนถามเข้ามานะคะว่ามันใช้ได้จริงไหม พี่ชินก็เคยเล่าให้ฟังว่ามันไล่ได้แค่ช่วงแรกๆนะคะ หลังๆมาเหมือนนกมันก็มีเหมือนเดิม เพราะว่าเหมือนนกเขาเริ่มปรับตัวได้นะคะ เราก็ต้องเปลี่ยนของเล่นเป็นอย่างอื่นนะคะ ก็มีคนถามมาเดี๋ยววันนี้ซอก็มาตอบให้นะคะ ค่ะเข้าเรื่องเลยแล้วกันนะคะ วันนี้ซอจะพาทุกคนไปเก็บผักหลากหลายชนิดเอามาแช่แข็งถนอมอาหารไว้กินช่วงหน้าหนาวค่ะ แล้วก็เราจะซีลถุงโดยที่ไม่มีเครื่องซีลสุญญากาศด้วยนะคะ ก็ทำเองนะคะค่ะก็ผักแช่แข็งนะคะ ปีนี้มีอะไรบ้างเดี๋ยวเราไปเก็บผักด้วยกันก่อนเลยค่ะไป ตอนเช้าตอนเย็นหนาวหนาว ผักมะระซอก็ใบเหลืองแล้วนะคะ ยอดมะระ อากาศหนาวมา
엄마 서연 이야기 안 해. 계속 그러고.
อันนี้กะเพราแดงนะคะ เดี๋ยวซอไปตัดแมงลักใบแมงลักต่อจ้ะ เอาเหมือนกัน นิดหน่อย แมงลัก เราแมงลักนะคะ นี่มันกำลังเริ่มเหลืองเห็นไหมคะทุกคน ถ้าสมมติว่าเราเก็บช้าไปเนี่ย ลามก็จะขึ้นนะคะ มันโดนหนาวนิดนึงมาใบมันก็เริ่มเหลืองแล้วค่ะใบแมงลัก
다 이름이 있더라고 뭐 이렇게. 아, 그 저기 나는 그 무서운 그림 그것만 없으면 참 좋은데.
무서운 그림이 어딘데?
<laughs> 거기.
아.
เราก็ทำเยอะนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวจะเอาไปให้พี่ด้วยค่ะ แบ่งให้พี่ด้วยช่วงหน้าหนาว 많이 해요.
네.
왜냐면
응,
친척도 있어요.
응.
저기
맞아. 친구들도 보고 그래.
ตะไคร้ปลูกเองจ้า ซอจะเอาไปแช่แข็งนะคะ เอาไปใส่ในช่องแข็งไว้ เอาไว้ทำอาหาร เดี๋ยวช่วงหน้าหนาวมาตรงที่ซอปลูกไว้ข้างนอกตรงนี้มันก็จะตายค่ะ ตายหมดเลย หรือว่าไม่ตายก็ไม่รู้เหมือนกันนะคะ เดี๋ยวต้องลองดูค่ะ เพราะว่าซอก็เพิ่งจะปลูกตะไคร้ปีแรกนะคะ ที่เกาหลีปลูกที่ข้างนอกแบบนี้นะคะ นี่ค่ะ ตะไคร้ปลูกเองจ้า นี่ค่ะ หอมๆอ่อนๆเลยค่ะ หอมมาก ซอจะเอาไปแช่แข็งเหมือนกันค่ะ เอาไว้ทำอ่อม แกงอ่อมนี่สุดยอดเลยใส่ผักชีลาว สวย ว่าไงรวย จ้า นี่ก็เป็นสวนผักขึ้นช่ายของซอนะคะ ก็จะไปแช่แข็งด้วยค่ะ เดี๋ยวเอาไปไม่เยอะนะคะ แช่ทั้งราก ทั้งต้น เอาไว้ใส่พวกต้มจืดค่ะ เอาไว้ใส่พวกข้าวต้ม ร้อนๆกินก็ได้นะ นี่ผักชีค่ะ ต้นใหญ่มากเลยค่ะ อันนี้ก็ไปแช่แข็งเหมือนกันนะคะ ใหญ่มากเกือบพอๆกับขึ้นช่ายเมื่อกี้เลยค่ะ ยาวมาก นี่คือผักที่ซอจะเอาไปแช่แข็งจ้า ภายในปีนี้ก็มีนี้กระเพรานะคะ ซอล้างเรียบร้อยแล้วจ้าแมงลักก็ล้างเรียบร้อยนะคะ หรือผักอีตูนี้ก็จะเป็นนี่เลยนะคะ ของชอบของซอเลยค่ะ ก็คือใบผักไทรหรือใบมะระนะคะ เด็ดยอดมาด้วยค่ะ เดี๋ยวจะเอาไปแช่แข็งด้วยเหมือนกันนะคะ อันนี้ใบโหระพาค่ะ โหระพาหอมๆเลยค่ะ โหระพา ผักชีลาวนะคะ เอาไปแกงอ่อมอร่อยมากๆเลยค่ะ อันนี้ก็จะแช่แข็งกับเพื่อนเหมือนกัน แล้วมีตะไคร้นะคะ ตะไคร้ซอหั่นเป็น2แบบค่ะ แบบนี้คือเอาไว้ใส่พวกต้มยำกุ้งนะคะ เนี่ยได้ ส่วนนี้เอาไว้ทำอ่อมค่ะ โซได้ใช้ตะไคร้บ่อยมากเลยนะคะ เอาไว้ทำพวกหมกพวกอ่อมอะไรอย่างนี้ เอาไปตำค่ะ ง่าย เราหั่นเรียบร้อยแล้วถึงเวลาก็เอาไปตำได้เลย ผักชีจ้า ผักชีก็หั่นแบบนี้นะคะ ซอจะเอาไว้ใส่พวกข้าวต้มค่ะ หรือว่าอะไรก็ไม่รู้อะหั่นไว้ก่อนนะคะ เผื่อได้ใช้ อันนี้ก็จะเป็นขึ้นช่ายนะคะ ขึ้นช่าย3ต้นเองค่ะ เยอะเลย เอาไว้ใส่พวกข้าวต้มนะคะ นี้ก็มะระนะคะ เอาไว้ต้มจืดกระดูกหมูก็ได้นะคะ เอาไว้ต้มค่ะ เอาไว้ทำอาหารนะคะ ซอจะลวกแค่อันนี้เท่านั้นนะคะ มีกะเพราแมงลัก แล้วก็ใบมะระโหระพานะคะ ส่วนข้างหน้าตรงนี้คือโซจะไม่ลวกนะคะ เอาใส่ถุงแล้วก็เข้าเก็บไว้ในตู้เย็นได้เลยค่ะ นี่ไม่ต้องลวกนะคะ เพราะว่าเราจะใช้เอาไว้โรยข้างบนใช่ไหมคะ โรยหน้าแบบว่าเวลาต้มเวลาแกงทำแกงทำต้มอะไรเสร็จก็โรยได้เลยแข็งๆนะคะ ไม่ต้องลวกเลย อันนี้ก็ลวกก็ได้ไม่ลวกก็ได้ค่ะ แต่ซอไม่ลวกนะคะ ก็เอาไว้อย่างนี้เลยเอาไว้ต้มพวกต้มจืดเนาะ ตะไคร้อะไรก็อันนี้ไม่ได้ลวกอยู่แล้วนะคะ อันนี้ก็ไม่ต้องลวกค่ะ อันนี้นะไม่ต้องลวกค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเราเข้าครัวไปลวกกันนะคะ ค่ะพอเราลวกเสร็จเราก็ปั้นเป็นก้อนๆแบบนี้นะคะ ตอนลวกซอก็ใช้น้ำไม่ได้ใช้น้ำเดียวกันนะคะซอลวกใบแมงลักเสร็จปั๊บซอก็เทน้ำทิ้งแล้วก็ต้มน้ำใหม่ลวกใบโหระพาอันใหม่นะคะ ไม่ได้ใช้น้ำตัวเดียวกันเพราะเดี๋ยวกลิ่นมันจะตีกันนะคะค่ะคราวนี้นะคะเราก็จะมาเก็บผักของเราใส่ในถุงซิปล็อกค่ะแค่เรามีถุงซิปล็อกนะคะแล้วก็ซอมีหลอดดูดด้วยนะคะปีที่แล้วซอก็ใช้หลอดดูดนะคะแทนเครื่องซีดสุญญากาศนะคะแล้วแต่ว่าปีนี้จะมาสาธิตมีแบบเป็นน้ำใส่ในกระมังด้วยนะคะก็จะมี2แบบค่ะให้ทุกคนเลือกเอานะคะว่าใครถนัดแบบไหนนะคะ นี่อยากกินนิดเดียวแล้วก็เอามาผัดแค่ก้อนเดียวนะคะวันนี้เพื่อนมาเยอะก็เอามาผัดสัก2ก้อน3ก้อนก็ว่าไป วางลงไปเลยจ้า ก็ใส่หลอดดูดลงไปได้เลยค่ะ เอาหลอดดูดนะคะใส่ลงไปที่มุมด้านข้างแบบนี้แล้วก็ ปิดค่ะนี่ ปิดไล่ปิดไปให้หมดเลยค่ะ แล้วคราวนี้นะคะเราก็ใช้ปากนี่แหละค่ะ ดูดเอาลมออกมานะคะ เนี่ยค่ะช่วงที่ลมหายใจเรามันหมดแล้วก็เอามือบีบไว้นะคะแล้วก็หายใจสักหน่อยนึงค่ะ แล้วก็ดูดต่อนะคะ เรียบร้อยค่ะเห็นไหมทุกคนมันก็จะเป็นแบบนี้ให้เราเลยนะคะเราดูดเอาลมออกหมดแล้ว ใครมีแรงดูดต่อดูดอีกได้นะคะ ซอก็จะดูดอีกนิดนึง ซอพอแล้วนะคะก็นี่ดึงเลยมือซอก็ยังบีบไว้อยู่นะคะก็ค่อยๆลูดออกค่ะแล้วก็รีบปิดเลยค่ะ เรียบร้อยแล้วนะคะ แค่นี้เราก็จะสามารถเก็บ ไว้ในตู้เย็นของเราได้มันอาจจะไม่ได้ แน่นมากเหมือนเราใช้เครื่องซีดสุญญากาศนะคะแต่มันก็โอเคนะดีกว่าเราไม่ได้ทำอะไรเลยนี่เห็นไหมคะ ดีมากๆเลยค่ะกะเพราของซอเสร็จไปแล้วจ้า1ถุงนะคะ เรียบร้อยแล้วนะคะอันนี้ก็ปิดนะคะ ปิดให้หมดเลย แล้วก็เหลือมุมตรงนี้ไว้แค่นิดนึงนะคะให้เวลา ลมมันไล่ออกมาค่ะมันจะได้มีแบบว่าทางออกนะคะเราก็เหลือตรงมุมนี้ไว้นิดนึงอ่ะตอนนี้เราก็เอาลงน้ำเลยค่ะ วิธีนี้ซอเพิ่งจะเคยทำครั้งแรกนะคะก็คือวันนี้แหละ เราก็เอาลงไปในน้ำนะคะ นี่มันก็จะไล่ลมให้เราเลยค่ะ โอ้ดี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  วิธีนี้ก็ดีเหมือนกันนะคะ แล้วก็ปิดเลยค่ะ ปิดด้านข้าง นี่นะคะ ก็จะได้แบบนี้ค่ะ แต่ซอรู้สึกว่า มันจะเปื้อนนะคะ รู้สึกเหมือนมันจะแฉะน้ำเนาะ มันจะเปื้อน แล้วมันก็ยังไม่ค่อยแน่นเท่าไหร่ เหมือนที่ซอใช้หลอดตะกี้เลยค่ะ แล้วแต่ถนัดนะคะ ก็มี2วิธีนะคะ แล้วแต่ใครจะเลือกใช้นะคะ แต่ซอว่าซอชอบใช้หลอดดูดมากกว่าค่ะ เพราะว่ามันไม่ค่อยเปื้อนน้ำนะคะ เราไม่ต้องไปแตะโดนน้ำแล้วก็แน่นกว่าค่ะ นี้แน่นกว่าเยอะเลย อันนี้ยังมีหลวมๆอยู่เลยค่ะ เนี่ยยังมีอากาศอยู่เลย ยังไม่แน่นเท่าไหร่ เอาที่เราสะดวกนะคะ ซอสะดวกวิธีนี้แหละ อันนี้สะดวกมากเลย แล้วก็ หายใจนิดนึงค่ะ แล้วก็ดูดอีกนิดนึง นี่ทุกคน วิธีนี้นะคะก็จะสะดวกมาก แล้วก็มือไม่เปียกน้ำด้วยนะคะ แน่นค่ะ นี่นะคะ แน่นมากๆเลย แน่นที่สุดเลยค่ะ ปีที่แล้วซอก็ทำแบบนี้นะคะ <laughs> ปีนี้ได้มาทำอีกแล้วค่ะ ทำทุกปี เนี่ยค่ะ มันแน่นนะคะ เก็บใส่ตู้เย็นได้สบายเลยค่ะเนี่ย เรียบร้อยแล้ว อันนี้อย่างแน่นเลยนะคะ ผักใบเนี่ยค่ะ ผักชีลาวนะคะ โอ้ตะไคร้ก็ได้ค่ะ โอ้โห ผักชีก็แน่น อันนี้ก็โอเคนะคะ ใส่ในถุงซิปล็อกแบบนี้ไว้เนาะ นี่ก็เป็นมะระนะคะ มะระก็โอเคค่ะ นี่ค่ะ มะระ สวยจังเลย เก่งเก่ง
นะ
잘했어요 여보 เก่งมาก
นะ
มาละเสร็จแล้วจ้ะ อุ้ยสวยสวย มาละเขียนสวยจังเลย นี่นะคะ ก็เรียบร้อยแล้วนะคะ คราวนี้เราก็เอาไปเก็บไว้ในช่องแข็งได้เลยค่ะ วันนี้ก็จะขอตัวลาไปก่อนนะคะ ยังไงฝากกดไลค์ กดแชร์ เป็นกำลังใจให้โซด้วยนะคะ อย่าลืมกดติดตามนะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
นี่ค่ะ เยอะเลยค่ะ ตอนนี้นะคะ ซอก็จะไปจอบดูตู้เย็นของแม่ย่านะคะ ว่ามีที่ว่างให้ซอใส่หรือเปล่า ตู้เย็นของซอตอนนี้เต็มแล้วนะคะ เดี๋ยวซอจะเอาไปใส่กับของแม่ค่ะ เอาไปเนียนๆ ของซอเยอะมากเลย เนี่ยในตู้เย็นแม่ โอ้ของเยอะเลยค่ะ อันนี้ก็ของแม่นะคะ ของแม่ค่ะ ก็เอาไว้เป็นอาหารทำขายในร้านอาหารนะคะ นี่เนื้อย่าง เนื้อย่างค่ะ เนื้อย่าง เป็นเนื้อวัวนะคะ อันนี้ของซอจ้า ซอเอามาฝากแม่นะคะ ตู้เย็นซอเต็มค่ะ
난 아무 말도 할 수가 없었지.
첫눈에 반한다는 이야기가 널 보는 순간 이해가 됐어. 갑자기 내게 나타나준 너, 난 아무 말도 할 수가 없었지. 첫눈에 반한다는 이야기가 널 보는 순간 이해가 됐어.